ปัญหาคุณพ่อจากไปแต่คุณแม่ยังอยู่ ลูก3คนคุณคิดว่าใครเป็นผู้จัดการมรดก ถูกต้องครับ คุณแม่ และนี่คือวัฒนธรรมส่วนใหญ่ และคิดว่าทรัพย์มรดกของคุณพ่อใครจัดการ คุณแม่จัดการตามกฎหมายไหม ไม่แบ่งไหม ไม่ ทรัพย์สินอยู่ในชื่อคุณแม่ คุณแม่ให้ลูกที่รักและลูกคนที่ไม่รักล่ะ กลายเป็นใช้วัฒนธรรมครอบครัวความรู้สึกส่วนตัวหยุดและเลิก ปัญหาตามมารุ่นลูกรุ่นหลานคุณไม่จัดการอะไรกันหรอก เพราะคุณแม่ยังอยู่ แต่วันที่คุณแม่จากไปฟ้องร้องกันเต็มไปหมดเลย สิ่งที่คุณควรจะต้องทำคือการที่ให้คุณแม่ทำบันทึกการที่คุณแม่เข้าใจกฎหมายจริงๆ และคุณแม่ควรจะต้องจัดสรร ถ้าไม่งั้นลูกๆทุกคนยกทรัพย์มรดกให้คุณแม่เลยกล้าไหม ถ้าไม่กล้าก็นิ่งก็ติดล็อก พอมันติดล็อกสิ่งที่คุณควรจะต้องรู้ แต่ละตัวทรัพย์มรดกมีอะไรบ้าง อยู่ที่ใคร แผนที่จะเจรจากับคุณแม่ แผนรับมือเมื่อคุณแม่จากไปและโดนโกงไม่ยอมคืน แผนทวงคืน แผน มีแผนก่อนมีแผลครับ แผนทวงคืนทรัพย์มรดกฉบับเศรษฐลักษณ์
ทรัพย์สินกิจการ สินส่วนตัว สินสมรส แบ่งอย่างไรไม่ให้เกิดปัญหา สนใจรับคู่มือบริหารทรัพย์สิน หรือขอรับคำปรึกษาได้แล้ววันนี้ สอบถามเพิ่มเติมตามลูกศรนี้ได้เลย มีแผนก่อนมีแผล